สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้คงไม่ได้ไลฟ์สดแล้วค่ะเดี๋ยวฝนมืดตื้อๆมาแล้วค่ะดำทะมึนมาเลย รอบทิศเลยค่ะ นี่แหละค่ะหน้าฝน น่าจะฝนก็จะลำบากอย่างนี้เนาะทุกท่านนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ ฝนดำทะมึนทะมึนมาเลยค่ะ แล้วค่ะ <laughs> มีเสียงฮอมาด้วยวันนี้ นี่ค่ะนานๆจะมีฮอมาสักครั้งหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ มืดมากเลยค่ะเพื่อนๆดูมืดตื้อเลยค่ะ มืดมากๆเลยค่ะดูดำทะมึนน่ากลัวมากๆเลย ลูกค่ะ ดำทะมึนเลยค่ะท้องฟ้าดำทะมึนมากๆเลย รอบทิศค่ะรอบทิศ นี่ค่ะ มืดมากจริงๆค่ะเพื่อนๆมีฮอด้วยค่ะมีฮอด้วยเนาะ นานๆจะมีฮอมาสักครั้งหนึ่งเนาะ ดูค่ะ คงจะขึ้นไลฟ์ไม่ได้หรอกค่ะวันนี้นะคะ นี่แหละค่ะสาเหตุที่ขึ้นไลฟ์ไม่ได้เพราะ ดินฟ้าอากาศนะคะเพื่อนๆเนาะ ดินฟ้าอากาศค่ะ ที่ทำให้ขึ้นไม่ได้ นี่ค่ะ รอบทิศก็จะ มืดแบบนี้นะคะ แล้วทำไมสาเหตุถึงไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์นะคะก็เพราะ นี่แหละค่ะดินฟ้าอากาศเป็นแบบนี้ค่ะ บางวันก็จะ ฟ้าร้องเฉยๆเนาะฟ้าร้องอย่างเดียวแต่มันก็มามืดๆมาอย่างนี้นะคะต่างจังหวัดเขาก็จะกลัวกันนะคะพอฟ้าร้องเขาก็จะปิดเลยเนาะ เขาก็จะปิดโทรศัพท์หมดเลยค่ะเพราะว่าโทรศัพท์มันเป็นสื่อ ล่อฟ้าเนาะเขาจะกลัวกันค่ะก็เลย จำเป็นต้องปิดเนาะ นี่ค่ะ มันมืดมากเลยค่ะเพื่อนๆมืดจริงๆเลยค่ะเนาะมืดตื้อๆเลย นี่แหละค่ะดินฟ้าอากาศเนาะอยู่ต่างจังหวัดทุ่งนาเพราะว่าอยู่กลางทุ่งนาเนาะ เราอยู่กลางทุ่งนามันไม่มีสาย มันไม่มีสะดวกเหมือนในเมืองนะไม่มีสายล่อฟ้าล่ออะไรเหมือนในเมืองเนาะ นะคะจะมืดมืดรอบทิศแล้วก็มาด้านนี้จะ มืดไม่มากนะคะ นี่แหละค่ะแต่ละวัน บางวันก็จะเท่านี้นะคะบางวันก็จะ มืดลักษณะนี้ค่ะแต่บางทีลมก็พัดไปเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคงจะเข้าใจเนาะ ว่าสาเหตุทำไมถึงไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์ นี่นะคะ เพราะเราอยู่กลางทุ่งนาอุปสรรคมันจะเยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆ ให้ดูต้นมะม่วงกำลังออกช่อเนาะเนี่ยมันมืดมากจริงๆนะคะ ทุกท่านเนาะ ลมฝนเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะก็จะได้เท่านี้เนาะ นี่แหละค่ะแต่ละวันละวันนะเดินตรงนี้มาเจอช่อ มะม่วงนะคะนี่กำลังออกช่อเนาะ ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ชมไม้ไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะก็ ต้นนี้ต้น ไม่ใหญ่มากตอนนี้กำลังออกสามเดี๋ยว1 2 3 4 5 6 6ช่อ นี่ค่ะก็จะให้ชมรอบๆไปเนาะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ก็กำลังเตรียม แรงจะปลูกผักค่ะ อันนี้เพิ่งจะเอาใบหูเสือมาลงค่ะมาเตรียมไว้ เอาใบหูเสือมาลงเมื่อวานนี้ค่ะ ก็จะเอาผักบุ้งมาลงค่ะ ก็เตรียมไว้ค่ะ เตรียมไว้เนาะเอาไว้รอง อันนี้รองพื้นไว้เนาะก็เตรียมไว้ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งจะเอาใบหูเสือมาลงอย่างเดียว นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปขุดเอาอะไรนะคะ ปุ๋ยหมักเนาะเอาปุ๋ยหมักมาลงค่ะทีนี้ มาเป็นหน้าดินเนาะ ตอนนี้เรากำลังหมักนี่นะคะหมักน้ำหมักไว้ ก็จะเอานี่นะคะก็จะเอามาใส่มาลด ผักเนาะ ก็จะปลูกพวกโหระพาสะระแหน่อะไรพวกนี้เนาะใบหูเสือสะระแหน่แล้วก็ผักชีฝรั่งอะไรพวกนี้ เตรียมไว้ค่ะ มีอะไรก็ค่อยเตรียมไป คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะมืดมาแล้วเนาะ อันนั้นมะละกอก็กำลังออกดอกนะคะ นี่นะคะให้ชมไป เนาะรอบๆนี่ค่ะ อันตรายเนาะเดี๋ยวจะขออนุญาตลงนะคะ ขออนุญาตเท่านี้ก่อนเนาะ ขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่ามันอันตรายนะคะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ทุกท่านเอาไว้ค่อยตามดูนะคะ ตามดูผลงานใหม่เนาะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ